เรียกว่าก่อนหน้านี้ค่ะ มีกระแสจับจิ้นแอฟทักษอรกับนนกุล หลังทั้งคู่พากันไปดูคอนเสิร์ตพร้อมกับลูกสาวน้องปีใหม่ ซึ่งเป็นงานเดียวกันกับที่เจอกับทิมพิธา และยังมีชาวเน็ตแอบตาดี สังเกตว่านนกุลนั้นได้ถือผ้าคลุมไหล่ของแอฟทักษอรให้กับน้องปีใหม่ด้วยและนอกจากนี้ในช่วงของวันเกิดนนกุล ทางด้านแอฟก็โผล่เซอร์ไพรส์วันเกิดกลางเวที โดยในงาน meeting วันเกิดครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี ทางด้านแอฟก็ไปเป็นแขกคนสำคัญ เรียกว่าเรียกเสียงกรี๊ดกันสนั่นฮอกันเลยทีเดียวค่ะ และล่าสุดนะคะก็มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะได้ออกมาโพสต์คลิปในงานแฟนมีตนนกุล โดยทางด้านพิธีกรในงานได้ถามชื่ออักษรย่อรักแรกของนนกุล ซึ่งทางด้านหนุ่มนนกุลนั้นก็ตอบกลับมาว่าทอทหาร ทำเอาแฟนๆกรี๊ดกันสนั่นฮอเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับบอกว่างานนี้เป็นใครไปไม่ได้จริงๆจ้า